Garnier แบรนด์สกินแคร์ชั้นนำระดับโลก ด้านความงามจากธรรมชาติ จับมือกรุงเทพมหานคร เพิ่มพื้นที่สีเขียวใจกลางกรุงครั้งแรกของสวนลอยฟ้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม 2567 ณ ลานใบบัวสกายวอล์ก 4 แยกปทุมวัน ลานทางเชื่อม MBK สยามดิสคัฟเวอรี่ โดยงาน Garnier Green Beauty Hop into the Green World ก้าวสู่จักรวาลสีเขียวที่ทุกคนสร้างได้ เพื่อชวนทุกคนตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม สัมผัสธรรมชาติผ่านประสบการณ์ interactive และเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างพันธกิจ Green Beauty สวยใส่ใจโลกไปด้วยกัน โดยสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Garnier Green Beauty สวยใส่ใจโลก ผ่านกิจกรรม Interactive สร้าง Green Commitment พันธกิจรักโลก ผ่านกิจกรรม Interactive Green Commitment พันธกิจรักโลก และยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพื้นที่สีเขียว โดยการเลือกพื้นที่เขตกรุงเทพที่คุณอยากให้ Garnier นำต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับ และเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด ส่งมอบต่อเพื่อสนับสนุนโครงการสวน 15 นาทีในกรุงเทพ และโครงการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะในอนาคตอีกต่อไปอีกด้วย ติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมผ่านทางแฮชแท็ก GarnierGreeniverse การ์นิเย่สวยใส่ใจโลก และ GarnierThailand ค่ะ
อ๋อต้องไปทางนี้ทางนั้น
ค่ะก็วันนี้นะคะก็คืองานGarnier Green Beauty Hop into the Greeniverse ก็อย่างที่แจ้งไปเลยอะค่ะก็คือว่าเราอะมีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้ทุกคนนะคะสามารถมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตที่ส่งผลกระทบน้อยกับสิ่ง ส่งผลกระทบน้อยลงกับสิ่งแวดล้อมนะคะทีนี้เราก็เลยได้ร่วมมือกันกับทางกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ทางชมาผู้ซึ่งดูแลในเรื่องของสวนแล้วก็ landscape ต่างๆนะคะเนรมิตสวนขึ้นมานะคะเนรมิตสวนขึ้นมานะคะที่ลานใบบัวด้านบนนะคะลานสกายวอล์กนะคะเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับคนกรุงเทพค่ะค่ะลานสกายวอล์กนะคะก็จะมีหลากหลายโซนเลยค่ะแต่ที่สำคัญก็คือว่าต้นไม้ทั้งหมดนะคะที่ถูกจัดในพื้นที่เหล่านี้นะคะก็คือทุกๆคนเนี่ยสามารถสแกน QR code แล้วก็ร่วมเข้าไปโหวตได้เลยว่าอยากจะให้เรานำต้นไม้เนี้ยค่ะนำมอบให้กทมในเขตไหนบ้างนะเผื่อเขตไหนเป็นบ้านของเราเนาะเราอยากให้มีต้นไม้มีสีเขียวเพิ่มมากขึ้นก็สามารถ สแกน QR code แล้วก็ร่วมโหวตได้เลยนะคะส่วนโซนเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายโซนเลยไม่ว่าจะเป็นGreen Air Zone นะคะก็คือจะเป็นต้นไม้ที่จะช่วยดูดซับในเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งก็จะคล้ายกันกับผลิตภัณฑ์ของ Garnier เหมือนกันในการที่จะช่วย ผลิตต่างๆนะคะในการผลิตต่างๆที่ลดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็ก็จะมีในโซนที่เป็นbiodiversity เนาะเป็นโซนที่ช่วยทำให้เกิดมีสิ่งแวดล้อมมีสัตว์มีแมลงนะคะทำให้ระบบนิเวศมันสมบูรณ์นะคะแล้วก็จะมี ส่วนที่เป็นพืชน้ำด้วยนะคะที่จะช่วย นำเสนอในเรื่องของการที่เรามีพืชที่มันดูแลน้ำช่วยจัดการในเรื่องของน้ำเสียนะคะแล้วก็ยังมีส่วนที่คนสามารถเข้ามาพักผ่อนอย่างที่อาจารย์ได้บอกเนอะว่าจริงๆถ้าเมืองมันมีพื้นที่ให้คนได้มาเจอกันมากขึ้นได้ออกกำลังกายได้พักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นมันก็จะมีสุขอนามัยกันที่ดีในทั้งหมดเลยค่ะ
คือเวลาเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมเมืองนะคะ หรือการพยายามทำให้เมืองเนี่ยน่าอยู่ขึ้นเนี่ย อันนี้หน้าที่ของกทมโดยตรงด้วยอยู่แล้ว คืออะไรที่เราทำได้เราทำให้หมด คือไม่ว่าจะเพิ่มพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ หรือว่าเพิ่มพื้นที่สวนในพื้นที่สาธารณะต่างๆ นี้เราทำเต็มที่อยู่แล้ว ปลูกต้นไม้เราทำเต็มที่อยู่แล้ว การพยายามจัดการเรื่องฝุ่น การพยายามจัดการเรื่องขยะเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร แต่ทีเนี้ยพื้นที่ 1,500 ตารางกิโลเมตรนี่มันก็จะกว้างมากเยอะมาก ทีนี้ถ้าเราเนี่ยมองแต่เฉพาะในพื้นที่สาธารณะแล้วเราทำเต็มที่เนี่ยมันยังมีพื้นที่ส่วนอื่นที่ไม่ใช่พื้นที่สาธารณะอยู่อีกเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยการที่ภาคเอกชนเนี่ยช่วยกรุณา เปลี่ยนพื้นที่ตัวเองให้ มีการอุทิศพื้นที่บางส่วนในการที่จะทำให้มันกรีนให้มันเขียวขึ้น มีการทำให้คนเมืองเนี่ยเข้าใจถึงความเขียวของสภาพแวดล้อมมากขึ้นอย่างจัดสวนข้างบนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคนเดินไปเดินมาก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันดีอ่ะเฮ้ยมันชื่นใจเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วทีเนี้ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บการที่คาดหวังเขากลับไปและเห็นพื้นที่แถวบ้าน แล้วก็ช่วยทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ช่วยทุกภาคส่วนเนี่ยในการทำให้บ้านของเขาเนี่ยทำผลกระทบที่ไม่ดีให้กับสิ่งแวดล้อมน้อยลง พยายามเพิ่มพื้นที่ที่ทำให้มันส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดีมากขึ้นเนี่ยอันนี้มันจะทำให้พลังอะค่ะพลังของกรุงเทพมหานครในทุกพื้นที่ทุกภาคส่วนเนี่ยมันช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่นับว่าทางภาคเอกชนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนผลิต Product หลาย ๆ อย่าง Product เนี่ยเวลามันผลิตออกมาเนี่ยเราในฐานะคนซื้อเนาะคนใช้หรือคนไม่ใช้ก็ตามอ่ะการที่เขาอุตส่าห์ไปเลือกกระบวนการผลิตที่ทำให้มัน ทำให้ทำลายสิ่งแวดล้อมลดลง การที่เขาเลือก Product ให้มันมี recycle หรือนำกลับมาใช้หรือการจะได้เนี่ยมันทำให้เราซึ่งแบบอ้าวเหรอเออเราซื้ออันนี้แล้วเราช่วยอันนี้ได้ด้วยเหรอโดยไม่มี cost เพิ่มขึ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้มันทำให้เราอ่ะเข้าใกล้ชิดในการมีส่วนร่วมในการช่วยสภาพแวดล้อมด้วย ยังไม่นับรวมว่าหนึ่งในที่ Garnier เขาทำเนี่ยก็คือเขาพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ชุมชน มันเท่ากับว่าเขามีเทคโนโลยีเขามีภูมิปัญญาเขามีวิธีคิด แล้วเขาก็ไปเอาของของชุมชนเรา มาทำให้มันเป็นของใช้ที่ต่อยอดคุณค่า แล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วย มันเลยเหมือนแบบเราได้ประโยชน์ซ้อนประโยชน์ซ้อนประโยชน์อะค่ะก็คือ ประชาชนก็มีรายได้ ชุมชนก็มีรายได้มีการผลิต แล้วพอเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขามันได้ไปใช้แล้วไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเหมือนกับช่วยหลายอย่าง ช่วยเศรษฐกิจใช่ ช่วยให้คันเข้าใกล้การเป็นเจ้าของสิ่งแวดล้อมก็ถูก และในขณะเดียวกันทำให้เขารู้สึกว่า เออเราทำได้อะมีบางอย่างที่เราทำได้เราก็ช่วยกัน มันก็ สังคมมันช่วยเหลือกันมากขึ้น และนำไปสู่การทำให้มันไม่ร้อนขนาดนี้ค่ะ มันน่าจะทำให้เราแบบ อึดฮึดทำงานสู้กันอีกสักครั้ง สู้ให้เรากลับมาน่าอยู่มีอากาศเย็นๆ อย่างน้อยเดือนหนึ่ง2 เดือนต่อปีก็น่าจะดีค่ะ
ก็งาน Garnier Green Beauty Hop into the Greeniverse นะคะ ที่ลานทางเชื่อม Skywalk ระหว่างMBK กับสยาม Discovery ก็คือจะอยู่ตั้งแต่วันนี้วันที่ 10 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 16 พฤษภานะคะ ยกเว้นว่าเดี๋ยวท่านรองอาจจะช่วยทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็
เราจะพยายามให้อยู่นานขึ้นแล้วเราจะพยายามไม่ฉีกเขาออกจากกัน
ค่ะ
ยกของเขาที่เขาจัดอย่างสวยงามไปที่ใดที่หนึ่งให้มันยังอยู่ด้วยกันให้ได้มากที่สุดจะพยายามค่ะ
ค่ะก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่สวย แล้วก็ให้ความร่มเย็นในตอนกลางวัน ในตอนกลางคืนก็จะมี Immersive Digital Mapping Experience นะคะ ที่เราสามารถมาดูมาทำความเข้าใจอย่างที่ท่านรองบอก มาทำความรู้จักกับธรรมชาติแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอย่างไรนะคะ ก็สามารถมาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยกันได้จนถึงวันที่ 16 นี้ค่ะ
ก็คงไม่มีอะไรค่ะ คือขอให้ช่วยกันเท่านั้นเอง คือวันนี้คงไม่ต้องบอกแล้วล่ะว่ามันแย่ขนาดไหน เมืองก็จะพยายามเต็มที่นะคะ เราอาจจะช้าไปบ้างในบางจังหวะ แต่ว่าเราพยายามเต็มที่สุดกำลังเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้บนเวทีอ่ะ คือตรงไหนถ้าเราทำได้ ตรงไหนถ้าเราช่วยให้ทุกคนช่วยเราได้ง่ายขึ้น เรายินดีที่จะรับฟังแล้วก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ มันต้องดีขึ้นได้ค่ะ มันดีขึ้นได้